สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เรียกว่าเป็นเกมที่โคตรจะมันเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านอาร์เซนอลนะครับจบไปแล้วนะครับ ผล ก็หลายๆท่านก็ทราบกันดีนะครับว่าผลก็ออกมาเสมอกัน2-2นะครับจากการยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนในนาทีที่9นะครับต่อมาก็เป็นการยิงตีเสมอกัน1-1นะครับจากนั้นมานะครับในนาทีที่ 45+1 นะครับทางด้านกาเบรียลนะครับก็มาโขก นำแมนซิตี้ของเราในครึ่งแรกนะครับนำไป2-1นะครับในครึ่งหลังนะครับบอกเลยว่าทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็เอารถบัสมาขวางมากั้นไว้โอ้โหเรียกได้ว่าแบบอุดสุดๆเลยนะครับแต่ว่าก็เข้าใจนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับผู้เล่นของอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่10คนเท่านั้นนะครับก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องใช้แผนนั้นเพื่อที่จะเอาสกอร์นี้ไว้นะครับซึ่งทางด้านอาร์เตต้าก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า10คนเนี่ยไปบวกสวนกับทางด้านแมนซิตี้ของเราเนี่ยผลก็ออกมาอาจจะเละเทะอาจจะไม่ใช่เป็น2-2นะครับอาจจะเป็น3หรือ4ลูกนะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นของอาร์เซนอลนั้นมีน้อยกว่านะครับและที่สำคัญนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับที่เป็นผู้ที่ยิง100ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ทาบทางด้านโรนัลโดนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยอดดาวยิงของแมนซิตี้ของเราทำสถิติใหม่ยิงครบ100ประตูจากการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ของเราทั้งหมด105นัดนะครับ ทาบสถิติยุโรปของคริสเตียโนโรนัลโดที่เคยทำได้ในสมัยที่เล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับหัวหอกชาวนอร์เวย์นะครับยิงเพิ่มได้1ประตูในเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านไล่เสมออาร์เซนอล 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งประตูดังกล่าวเป็นประตูที่100ในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าจากการเล่น105เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2022 นะครับซึ่งเป็นการทำครบ100ประตูได้เร็วที่สุดของยุโรปเทียบเท่ากับสถิติที่โรนัลโดเคยทำในปี 2011 หลังจากย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปซบทางด้านเรอัลมาดริดในปี 2009 นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจบเส้นทางการค้าแข้งให้กับราชันชุดขาวไว้ที่ 450 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 428 นัดเมื่อปี 2018 สำหรับ 100 ประตูของฮาแลนด์นะครับเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีก 73 ประตูนะครับ 10 ประตูนะครับจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีก 9 ประตูในบอลถ้วยภายในประเทศนะครับแม่เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับตัวบั๊กของแท้นะครับตัวบั๊กของแท้สำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ว่าแมนซิตี้ของเรานะครับก็ต้องสังเวยกองกลางที่เป็นหัวใจสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราอย่างโรดี้ไปนะครับเรียกว่าเสียดายสุดๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับแม่โรดี้ในเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าบอบช้ำสุดๆนะครับเจ็บนะครับยาวเลยครับน่าจะเป็นเจ็บที่หัวเข่าด้วยแหละครับโอ้โหขอให้หายไวนะครับโรดี้อาร์เซนอลนะครับเล่นแบบนี้ก็อย่างว่าแหละครับโดนทั้งแซะทั้งเบียดทั้งกระแทกนะครับ อึดอัดสุดๆเลยนะครับมาดูข่าวที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะครับมาดูทางด้านบอสเป๊ปของเราที่ได้กล่าวหลังเกมการแข่งขันนะครับเขาบอกว่าเป๊ปเข้าใจนะครับที่ปืนนั้นเล่นถ่วงเวลานะครับเข้าใจทางด้านอาร์เซนอลนะครับว่าจะถ่วงเวลาเนื่องจากว่าผู้เล่นนั้นน้อยกว่าบอกว่าถ้าเป็นตัวเขาเองถ้าเกิดว่าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับตัวเขาเองก็อาจจะทำแบบนั้นเช่นกันนะครับ ซึ่งบอสเป๊ปได้กล่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าพวกเขาป้องกันได้ทุกลูกจนถึงท้ายเกมเราสร้างโอกาสได้แม้จะไม่ชัดเจนนัก เราทำได้ดีพวกเขาพยายามหยุดเกมเราต้องอดทนสุดท้ายเราโชคดีความพยายามของเราชนะในครึ่งหลัง ผมชื่นชมลูกทีมของผมเริ่มต้นกันได้ดีแม้จะมีถูกขัดบ้างในบางครั้งแต่หลังจากที่ทำประตูแรกผู้ตัดสินก็เรียกกัปตันทีมทั้งคู่มาคุยเราตั้งรับกันได้แย่มากในลูกที่2พวกเขาน่าทึ่งมากกาเบรียลแข็งแกร่งสุดๆในตำแหน่งนั้นนอกจากนี้บาเป๊ปยังพูดถึงประเด็นที่ผู้เล่นอาร์เซนอลหยุดเกมบ่อยๆเพื่อถ่วงเวลาในครึ่งหลังเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่ามีนักเตะอาร์เซนอลกี่คนที่เป็นตะคริวนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้ในเกมที่ต้องใช้พลังงานสูงแบบนี้เราครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษครั้งแล้วครั้งเล่ามีดิอาร์ตอาคาจีฮาแลนด์แต่เมื่อคุณครอสบอลพวกเขาก็มีทางด้านดิแคนไลท์วิลเลียมซาลิบาริคาโดคาลาฟิออรีมันจะเป็นเรื่องยากที่พวกเขามีผู้เล่น10คนอยู่ตรงนั้นแต่ในที่สุดเราก็สมควรได้ในสิ่งที่เราต้องได้รับ บางทีผมอาจจะทำแบบเดียวกันเพราะว่าพวกเขาเหลือผู้เล่น10คน คุณต้องไปถามอาร์เตต้าว่าเขาใช้แท็กติกอะไรถึงทำได้ดีกับการวางบอลยาวให้กับฮาแวร์ตที่แข็งแกร่งมากและพยายาม control บอลในจังหวะ2ได้ตอนจบเป็นเราที่อดทนและทำประตูได้นั่นคือทั้งหมด นี่นะครับก็คือบทความของทางด้านบอสเป๊ป กัวเดียล่านะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันนะครับบอกว่าเข้าใจนะครับอาร์เซนอลที่เล่นถ่วงเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเขาเองถ้าเกิดว่าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็อาจจะทำวิธีเดียวกันนะครับ โอ้โห ก็เข้าใจนะครับ นอกจากกองหลังของอาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลอย่างลายานะครับก็โคตรเหนียวเลยนะครับแอดมินไม่มีคำที่จะเอามาบรรยายสำหรับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลเลยนะครับในการที่เสมอ 2-2 นะครับแอดมินนะครับสำหรับตัวแอดมินเองนะครับยกให้ทางด้านลายานะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ได้ MVP ไปนะครับเซฟแล้วเซฟเล่ายิงยังไงก็ตามนะครับยิงจากแถว 2 ก็แล้วนะครับยิงจ่อๆก็แล้วนะครับยิงที่แบบ ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลไม่เห็นก็แล้วนะครับโขกเข้าข้างล่างเพื่อที่จะให้กระดอนพื้นก็แล้วนะครับ ทำทุกวิถีทางนะครับแมนซิตี้ของเราก็ไม่ได้ประตูเลยโอ้โหลายานะครับยกให้เลยนะครับเกมนี้เขาสุดยอดจริงๆสำหรับทางด้านดาบิดลายานะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของทางด้านเบร์โดซิลวานะครับเอาแต่ถ่วงเบร์โดชี้ปืนไร้ถ้วยต่างจากหงส์ทางด้านเบร์โดซิลวามิดฟิลด์ของแมนซิตี้นะครับวิจารณ์อาร์เซนอลนะครับบอกว่าใช้เทคนิคถ่วงเวลาไม่ได้ต้องการเล่นฟุตบอลเพื่อชัยชนะยามเจอกันต่างจากอีกทีมหนึ่งที่เป็นคู่แข่งนะครับก็คือลิเวอร์พูลนั่นเอง เพราะสาเหตุก็คืออาจจะเป็นเรื่องถ้วยแชมป์นะครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับอาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเบิกสกอร์ให้เรือใบสีฟ้าขึ้นนำจากนั้นนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยิงแซง2ประตูแล้วก็มาเป็นจอห์นสโตนนะครับช่วยแมนซิตี้ไว้ในนาทีที่ 90+8 นะครับ6ยิงตีเสมอให้เป็น 2-2 นะครับซึ่งทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวาก็ได้ออกมาบอกอย่างนี้นะครับบอกว่าวันนี้มีแค่ทีมเดียวที่ลงสนามไปเพื่อพยายามเล่นฟุตบอลส่วนอีกทีมต้องการเล่นกับข้อจำกัดของสิ่งที่ผู้ตัดสินอนุญาตให้ทำเกมนี้เรารู้ตั้งแต่จังหวะแรกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโรดี้เพราะโรดี้นั้นบาดเจ็บหลังจากที่โดนอาร์เซนอลอัดใส่จนคว่ำ2ครั้งใน10นาทีเราเสียประตูแรกในจังหวะที่ผู้ตัดสินเรียกกัปตันทีมไปคุยแล้วไม่ยอมรอให้เขากลับไปประจำตำแหน่งเราเสียประตูที่2ในจังหวะที่อาร์เซนอลขัดขวางผู้รักษาประตูของเราและผู้ตัดสินยอมให้ทำแบบนั้นจากนั้นผู้ตัดสินก็ปล่อยให้มีการถ่วงเวลาหลายครั้งเรื่องนี้ทำให้ผมติดใจสุดๆเลยนะครับคือก่อนเริ่มซีซั่น FA บอกว่าพวกเขาจะควบคุมในสถานการณ์แบบนี้แต่สุดท้ายกลับทำให้เป็นอย่างเดิม เมื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายมันเป็นผลการแข่งขันที่ดีที่สุดที่เราควรจะได้รับเราไม่มีความสุขเพราะเราต้องการ3แต้มแต่ว่าโดยส่วนตัวผมดีใจกับวิธีการเล่นของทีมของเราที่ลงไปเพื่อพยายามเอาชนะในทุกนัดเบร์นาร์โด ซิลวานะครับก็ได้ถูกถามต่อนะครับบอกว่าขอให้เปรียบเทียบการเจอกันอีกหนึ่งคู่แข่งสำคัญในช่วงหลายปีหลังอย่างลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเผชิญหน้ากับเราพยายามคว้าชัยชนะเสมอแต่จากมุมของผมการเจอกับอาร์เซนอลจึงไม่เหมือนการเจอกับลิเวอร์พูลดังนั้นใช่เลยเราคงเป็นคู่แข่งกันในแบบที่แตกต่างกันออกไปบางทีอาจเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วหรืออาจเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลได้แชมเปี้ยนลีกไปแล้วส่วนอาร์เซนอลยังไม่เคย นี่นะครับทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวานะครับเดือดสุดๆหลังเกมนะครับหลังจากที่การตัดสินอันห่วยแตกของไมเคิลโอลิเวอร์ที่ตัดสินในเกมนี้นะครับปล่อยจังหวะในหลายจังหวะมากนะครับจนแมนซิตี้ของเราเสียเปรียบแต่สุดท้ายแล้วนะครับความอดทนของเรานะครับ ความพยายามของเรานะครับไม่เคยแพ้นะครับก็ทำให้ได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ 90+8 นะครับโอ้โหเกมนี้คือจับจริงๆนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังมีข่าวอีกมากมายเดี๋ยวมาอัปเดตต่อใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ